สวัสดีครับ วันนี้เราจะสาธิต โปรแกรมที่เราจะ สอนนะครับ ที่จะ go live เร็วๆนี้นะครับ เราจะไลฟ์ทาง Zoom นะครับ เราจะสอนโปรแกรมชื่อ Restaurant นะครับ Restaurant แปลว่าร้านอาหารนะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ส่วนโปรแกรมอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่านี่โปรแกรมนี้ คนที่อยู่ในกลุ่มของเราทำขึ้นมานะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากเผยแพร่ความรู้ครับ ทีนี้เราเข้าไปโปรแกรม Restaurant นะครับ ก็จะเห็นหน้าแรกนะครับ ทั้งหมดมันมีสามหน้าก็คือมีหน้าแรกนะ มันมีแท็บด้านล่างนี่สามแท็บ เลขอันนึงก็คือรายการอาหาร อีกอันก็สั่งอาหาร เมื่อก่อนนี้ครับร้านป้าจันเนี่ย จินตนาการว่าแกเป็นร้านข้าวแกงร้านหนึ่งแต่ไม่หรูหราขนาดนี้นะครับ แกก็เช่าร้านอยู่ราวๆสองหมื่นต่อเดือน นะ ก็เกิดโควิดขึ้นมา ลูกค้าก็ไม่มากินที่ร้าน ก็ต้องใช้วิธีส่ง ถ้าใช้วิธีส่งนี่เขาก็คิดว่าไม่ต้องไปเช่าร้านแล้ว ส่งจากบ้านเลยดีกว่า ประหยัดไปสองหมื่น เอาเงินสองหมื่นนี้ไปจ้างหลาน ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารจะดีกว่านะฮะ ป้าจันแกก็เลยคืนร้านแล้วก็ทำแอปขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาเรียนชั่วโมงกว่าก็ทำแอปได้แล้ว เรามาดูว่าแอปที่แกทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่หนึ่งก็คือ แจ้งข่าวให้ลูกค้ารู้ว่าแกเปิดหกโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ หลังเที่ยงไปแล้วก็ปิด เพราะว่าส่วนมากแกจะขายอาหารมื้อเที่ยง แล้วก็มื้อเช้านิดหน่อย ก่อนที่เด็กจะไปโรงเรียนให้กินข้าวกันนิดหน่อยแล้ว ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ นะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครไปร้านไม่ถูกนะ ก็คลิกที่นี่นะ ส่วนมากทุกคนก็รู้จักร้านอยู่แล้วนะครับ นะก็ลองกลับมานะ แวบกลับไป ทีนี้ก็มีไลน์ไว้ติดต่อนะไลน์กรุ๊ป มี Facebook มี YouTube นะ มีอีเมล อันนี้มีเมนูด้วย เราไว้ที่เมนูนะ เมนูนี่ก็จะมีหลายเมนูนะฮะที่มีขายอยู่ ถ้าดูแล้วสนใจตัวไหนก็คลิกเข้าไปดู ก็จะมีรูปให้ดู มีชื่ออาหาร มีราคา มีคำบรรยายว่าอาหารนี้ พิเศษยังไง ทำด้วยส่วนประกอบอะไรบ้าง น่าสนใจตรงไหน และช่วยในการตัดสินใจนะ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญก็คือลูกค้าต้องการสั่งอาหารแล้ว เราก็เห็นว่ามีคนสั่งไว้บ้างแล้ว บางคนก็เสร็จแล้ว อย่างเงี้ย อย่างคุณสมชายเนี่ยสั่งอะไรบ้าง แล้วก็ดู คุณสมชายเสร็จแล้วนะ สั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสี่นะ เวลา แปดนาฬิกา นะ แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ มีสั่งให้โทรกลับด้วยนะครับ แสดงว่า ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้โทรกลับนะครับ ขอไข่พะโล้สองฟองน้ำเยอะๆ ไม่เอาหมูเต้าหู้ด้วย ขอข้าวเปล่าอีกห้าบาท ข้อความจากร้านนะครับ ส่งให้แล้วครับนะ ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าโปรแกรมนี้มันเก็บข้อมูลอยู่ใน Google Sheet นะครับ Google Sheet ก็เป็น Excel อย่างหนึ่งออนไลน์นะครับ นี่ครับหน้าตาของ Google Sheet จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสามแท็บนะครับ แท็บแรกนี้คือแท็บหน้าแรกคือ Home Page จะเห็นว่ามีอยู่แค่ row เดียวนะครับ ก็จะมีชื่อร้านป้าจัน ถ้าเราอัปเดตตรงนี้นะฮะมันก็จะไปโชว์ เราเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้มันก็จะไปโชว์ในแอปพลิเคชันของเรานะโทรศัพท์ ไลน์กรุ๊ป Facebook นะ แล้วก็ วันเวลาเปลี่ยนแปลงนี้เราจะเปลี่ยนอะไรก็ไหนก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ นะ ทีนี้ โอเคกลับไปของเรามีเมนูอีกอันหนึ่งครับ sheet menu sheet menu ก็มีรายการอาหารทั้งหมดนะ โอเคมี status นะ มีชื่อ ชื่อร้านอาหารชื่ออาหารนะ มี status มีราคา มีไอคอนเล็กมีไอคอนใหญ่นะมีรูปเล็กรูปใหญ่แล้วก็มี คำบรรยายซึ่ง มันก็คงจะต้องเขียนให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ชนิดของอาหารเป็น appetizer เป็น main course เป็น side เป็น drink นะ ทีนี้เรามาดูเมนูสุดท้ายนะครับก็คือ order คือชีตที่ไว้เก็บคำสั่งนะซึ่งทุกๆวันเราจะลบทิ้งก็จะมีสแตมป์เวลาว่าเข้ามาสั่งเวลาเท่าไหร่ ใครสั่งเบอร์โทรศัพท์มีด้วยนะครับแต่เห็นว่าในแอปไม่โชว์นะครับเพราะว่าข้อมูลที่ sensitive นะครับถ้าเขาเกิดต้องการให้โทรกลับเขาจะติ๊กคำว่า call back ด้วย แล้วก็มีคำว่า order อันนี้ก็สั่งไข่พะโล้เมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วก็ส่งให้แล้วครับเสร็จแล้ว นะ เรากลับไปดูที่ แอปนะครับ กลับไปที่แอป ถ้าสมมติว่าเรา เรามาที่หน้านี้นะครับแล้วเราอยากสั่งอาหาร เราคลิกหมายบวกนี้นะครับ สวัสดีครับ เบอร์โทรนะฮะ ถ้าเราต้องการให้โทรกลับเราก็ติ๊กตรงนี้นะฮะให้เขาโทรกลับมา แล้วก็สั่งรายการอาหารตรงนี้นะครับ สั่งปลาทอด หนึ่งตัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่สิบบาท โอเคครับ แล้วก็เราสั่งเสร็จใช่ไหม เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ นะสวัสดีครับมาแล้ว สั่งอะไรบ้างแล้วก็ดูนะ สั่งเวลาไหนนะโทรกลับด้วย สั่งปลาทอดหนึ่งตัวค่าลอตเตอรี่สิบบาทนะครับ กลับไปที่หน้าแรก ครับนี่คือโปรแกรมสาธิตที่เราจะสอนกันในวันนั้นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงทำเสร็จด้วยสอนด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดตามได้ที่ เว็บเพจนะ Cry App Thailand นะ เข้าไปเลยนะครับเข้าไปที่เว็บนี้นะ Cry App Thailand หรือจะ search คำว่า No Code Mobile App ก็ได้นะครับ เราก็จะแจ้งข่าวเป็นระยะระยะนะว่าเราจะไลฟ์วันไหนนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ